คนที่ได้ชนะเลิศใช่ไหมคะอ่ะมาเลยมายืนตรงกลางเลยครับถ่ายรูปนิดนึงนำเสนอนิดนึงนี่ผู้ชนะเลิศของเรานะคะ ยิ้มด้วยนะ โอเคขอบคุณมากๆเลยค่ะนะคะสำหรับน้องๆทุกท่านนะคะถ่ายรูปรวมไหมเอ่ยอ่ะถ่ายรูปรวมด้วยหนุ่มน้อยครับหนุ่มน้อยครับอย่าเพิ่งไปไหนครับหนุ่มน้อยครับอีกหนึ่งรอบครับอีกหนึ่งรอบครับขอถ่ายรูปครับ อ่าเดี๋ยวยืนรวมกันเลยนะคะยืนรวมกันถ่ายรูปนะคะร่วมกันอีกหนึ่งครั้งเลยรวมกันเลยค่ะนะคะยิ้มสวยงามด้วยยิ้มสวยงามด้วยนะคะอ่ะมาทางด้านนี้เลย อ่ายิ้มสวยๆด้วยนะอย่าลืมนะ โอเคไหมคะโอเคนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับน้องๆทุกท่านนะคะโอ้โหเรียกได้ว่าเก่งกันมากๆเลยแล้วก็อย่างที่บอกแล้วน้องๆทุกท่านก็จะได้สร้างสรรค์งานศิลปะนะคะเก๋ๆแบบนี้เป็นงานประดิษฐ์งานกระดาษนะคะจากทาง Canon ด้วยซึ่งกิจกรรมแบบนี้ค่ะเรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลยถ้าเกิดเราไม่ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากนะคะ TK Park นะคะซึ่งวันนี้ค่ะ TK Park ของเราก็มาพร้อมกับคลับดีๆด้วยกับ IT at White Club ด้วยนะคะซึ่งตรงนี้จะเป็นคลับสีขาวของคนรัก ไอ ที ค่ะนะคะเรียกได้ว่าหลายๆท่านเลยนะคะที่บอกว่ายังไม่ได้สมัครค่ะสามารถเดินเข้ามาสมัครได้ฟรีเลยเพื่อรับในส่วนของข้อมูลข่าวสารนะคะสำหรับการเป็นสมาชิกตรงนี้ค่ะเพื่อทำให้นะคะได้ทราบเลยค่ะว่าในแต่ละวันสมัครหรือยังคะยังไม่สมัครสมัครได้เลยค่ะเดี๋ยวให้ใบสมัครเลยนะคะเจ้าหน้าที่ของเราแจกเลยนะคะ เรียกได้ว่าพอสมัครปุ๊บแล้วเนี่ยก็จะได้ทราบกันเลยว่า นะคะแต่ละสัปดาห์ตรงนี้นะคะทาง TK Park ของเรานะคะที่เป็นอุทยานการเรียนรู้เนี่ยเรามีการจัดกิจกรรมอะไรกันบ้างไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่หลากหลายเลยและอย่างเช่นนะคะในหนึ่งในส่วนของหนึ่งกิจกรรมตรงนี้ที่ที่เราจะมีการจัดขึ้นก็อาจจะมีการประดิษฐ์ในส่วนของงานประดิษฐ์ต่างๆเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นงานประดิษฐ์ต่างๆหรือว่าจะเป็นงานประดิษฐ์งานกระดาษจากแคนนอนอย่างเช่นตรงนี้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่เราจะได้มีการมอบให้กับผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมที่ TK Park แห่งนี้หรือว่าผู้ที่เป็นสมาชิกนะคะของ IT at White Club ด้วยนะคะเรียกได้ว่าถ้าเกิดสนใจก็สมัครกันได้เลยเพราะว่าสมัครตรงนี้เป็นการสมัครฟรีค่ะนะคะไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นเลยคุณพ่อคุณแม่ก็สมัครได้นะคะเพราะว่านอกจากจะมีข่าวสารดีๆให้แล้วเนี่ยนอกจากนี้ก็ยังจะมีในส่วนของนะคะข้อมูลหรือว่าความรู้ดีๆในการแนะนำในเรื่องของการใช้สื่อไอทีค่ะอย่างถูกวิธีด้วยนะคะเรียกได้ว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนที่บอกว่ายังไม่ทราบในเรื่องของสื่อไอทีตรงนี้ข้อมูลดีๆแบบนี้ก็สามารถเรียนรู้ได้นะคะสำหรับการเป็นสมาชิกตรงนี้เราก็จะมีทางด้านของความรู้ดีๆแบบนี้มามอบให้ด้วยค่ะนะคะถ้าเกิดสนใจก็สามารถสมัครไว้ได้เลยที่บริเวณโต๊ะลงทะเบียนด้านหน้าตรงนี้นะคะ และนอกจากนี้ค่ะนะคะระหว่างนี้นะคะเราก็จะมีกิจกรรม Workshop ในการประดิษฐ์การ์ดนะคะเก๋ๆสวยๆค่ะจาก Canon ไปเรื่อยๆเลย จนถึงเวลาประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเรียกได้ว่าทุกท่านก็สามารถเดินเข้ามาเพื่อนะคะร่วมกิจกรรมได้ฟรีที่นี่ด้วย ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมในการประดิษฐ์การ์ดค่ะนะคะจาก Canon แบบง่ายๆเลย นะคะและเรียกได้ว่าในการประดิษฐ์ตรงนี้หลังจากประดิษฐ์แล้วเราก็จะแจกการ์ดให้กับน้องๆหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านกลับบ้านไปด้วยนะคะซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งงานประดิษฐ์ที่ทำง่ายๆเลยและก็ร่วมกิจกรรมกันได้ฟรีที่นี่ด้วยค่ะ โดยในส่วนของนะคะทางด้านการประดิษฐ์งานประดิษฐ์ที่เป็นงานกระดาษแบบนี้ถ้าบอกว่าหลังจากมาร่วมกิจกรรมแล้วติดใจและอยากจะกลับไปร่วมสร้างสรรค์งานกระดาษที่บ้านแบบนี้ไม่ยากเลยเพราะว่าทุกท่านค่ะสามารถเข้าไปนะคะที่เว็บไซต์ Creative Park ของ Canon ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แคนนอน ดอท คอม นะคะ slash c park ค่ะย้ำอีกหนึ่งครั้งเลยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท แคนนอน ดอท คอม นะคะ slash c park ค่ะซึ่งตรงนี้ก็จะมีในส่วนของงานกระดาษที่เป็นงานประดิษฐ์ต่างๆให้ทุกท่านได้ลองสร้างสรรค์ด้วยตัวท่านเองนะคะแม้อยู่ที่บ้านได้เลยซึ่งด้านในก็จะมีทั้งทางด้านของตุ๊กตา paper craft นะคะหรือว่าจะเป็นการ์ดเก๋ๆแบบนี้นะคะรวมไปถึงทางด้านของนะคะอัลบั้มรูปส่วนตัวแล้วก็ปฏิทินด้วยให้ลองสร้างสรรค์กันนะคะเรียกได้ว่าสร้างสรรค์กันแบบง่ายๆเลยนะคะแค่เพียงพิมพ์เข้าไปแล้วก็ create นะคะแค่เพียงเท่านี้ก็จะเสร็จเลยในส่วนของงานประดิษฐ์เก๋ๆแบบนี้ที่นะคะสามารถสร้างสรรค์แบบง่ายๆได้เลยและอย่าลืมค่ะในการปริ้นทุกครั้งเราต้องมีการปริ้นด้วยทางด้านของหมึกแล้วก็กระดาษแท้จาก Canon ทุกครั้งด้วยเพื่อความสวยงามแล้วก็ความสดใสของสีสันแล้วก็งานประดิษฐ์นะคะรวมไปถึงค่ะจะสามารถเก็บรักษางานประดิษฐ์ตรงนี้ได้อย่างยาวนานมากขึ้นโดยที่สีไม่ซีดจางนะคะและรวมไปถึงอีกอย่างหนึ่งเลยสีที่ได้ออกมาค่ะจะไม่ผิดเพี้ยนนะคะจะมีความสมจริงนั่นเองค่ะนะคะเอาเป็นว่าถ้าเกิดสนใจก็สามารถเยี่ยมชมนะคะภายในเว็บไซต์ตรงนี้ได้นะคะเรียกได้ว่าสามารถเยี่ยมชมกันได้ตลอดเลยนะคะเราก็จะมีทางด้านของการอัปเดตทางด้านรูปใหม่ๆแล้วก็แบบของนะคะทางด้านการ์ดงานประดิษฐ์ต่างๆนะคะใหม่ๆขึ้นเรื่อยๆเลยก็สามารถเยี่ยมชมกันได้นะคะ